วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ ซีคอนสแควร์นะครับผมเราจะมางานเปิดตัวเจ้า Fujifilm X-H สอง S กันนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ด้านนี้นะครับผมจะเป็นศูนย์ของ Fotoinfo Learning นะครับผมนะก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ในวงการกล้องของเรานะส่วนถ้าบรรยากาศภายในงานเนี่ยของเจ้า X H สอง S เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีตัวจริงให้จับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูกัน อ่าโอเคนะครับผมในมือนะเบิร์ตตรงนี้คือเจ้าตัว Fujifilm X-H สอง S นะครับซึ่งอันนี้นะเบิร์ตต้องบอกก่อนนะว่านะเบิร์ตเองเป็น user ที่เคยใช้ Fuji X H วัน มาก่อนนะครับ เอา first impression ก่อนบอกเลยว่าดีมากเนี่ยดูนะเนี่ยเห็นไหมการจับถือเนี่ย ถือว่าดี คือต้องบอกมือมือนะเบิร์ตค่อนข้างเล็กนะครับเราดูนะดู grip นี่คุณดูนะลักษณะการซ้อร่องดีเลยนะครับนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับผมคือตรงนี้ จอจะใหญ่มากคือคนที่เคยใช้ตัว จี เอฟ เอ็กซ์ มาเนี่ยจะจะรู้เลยว่าอ๋อ เนี่ยมันจะใหญ่ประมาณนี้ H X H วัน จะเล็กครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งกว่านี้แต่ถ้าเป็น X อ่า จี เอฟ เอ็กซ์ จะใหญ่ประมาณนี้นะอ่าและที่เปลี่ยนไปตรงนี้คือตรงแถบตรงช่วงนี้ค่อนข้างดีสมมติว่าเวลาเพื่อนๆเขาเรียกว่าไงอ่ะถ่ายวีดีโอหรือถ่ายภาพนิ่งปกติเวลาการจับนะ handle อย่างนี้ปุ๊บ สมมติว่าคุณคุณกำลังจะถ่ายคุณมองช่องมองสมมติอยากเปลี่ยน ไอ เอส โอ นิ้วอยู่นี่
ไหนไหนลองดูดิอ่ะ
สมมตินะเนี่ยนะ ฟึบดูนะนี่นะดูนะสมมติว่านาเบิร์ตจับงี้ปุ๊บเฮ้ยอยากเปลี่ยน ไอ เอส โอ ปุ๊บจึ๊บเห็นไหม นิ้วก็จะอยู่นี่แหละนะอ่าคือ ergonomic รอบนี้มาวางปุ่มไว้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ Dial Mode เปลี่ยนนาเบิร์ตจำได้ว่า Dial Mode ครั้งก่อนอ่ะมันจะไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่ตรงด้านนี้หรือเปล่านะหรืออยู่ตรงนี้นะแต่รอบนี้ทำได้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ custom คุณคุณเคยเห็นไหมว่ากล้อง mirrorless รุ่นไหนบ้างที่ให้ คุณเคยเห็นไหมว่ากล้อง mirrorless รุ่นไหนบ้างที่ให้ custom มาถึงหก custom อ่ะคุณมาดูนี่คุณมาดูนี่ ไม่ใช่หกด้วยเจ็ดนะ ซี หนึ่ง ถึง ซี เจ็ด นะปกติไม่ค่อยมีนะครับนะทีนี้ แล้วก็ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูด้านหลังนี่ครับจอ คุณดูนะครับจอ flip แล้ว X H วัน เป็นจอแบบอ่า triangle tilt คือมันเป็นจอ tilt เสร็จปุ๊บแล้วมันมันมันตะแคงข้างแต่มันไม่ได้ flip แบบนี้นะ แล้วสังเกตนะครับพอ flip แล้วเนี่ยนี่นี่นี่ มันมีสกรูอยู่ เห็นไหม เนี่ยมีสกรูอยู่ มันเอาไว้ใช้กับตัว cooling fan
หายไปแล้ว
คือเอาไว้สำหรับใส่ตัวพัดลมกรณีที่แบบว่าเพื่อนๆใช้ ถ่ายวีดีโอแล้วกลัวมัน heat มันจะมีความร้อนสะสมใช่ไหมคุณติดตัว cooling fan ตรงนี้ได้แต่มีข้อแม้นะถ้าคุณติด cooling fan ตรงนี้ จอไม่ได้คุณจะต้องอ้าจอไว้อย่างนี้ตลอด
อ่า
จะทำได้แค่นี้ หรือแบบนี้คุณจะ flip แบบนี้ ไม่ได้
ไม่ได้
นะอ่า ส่วนตำแหน่งปุ่มตรงนี้ที่เปลี่ยนไปจะมีตรงนี้นะครับจอย จอยมีตำแหน่งที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ รับกับนิ้วพอดีฮะพอนะเบิร์ตจับตรงนี้ จับปุ๊บนิ้วโป้งอ่าพอดีเลยนะอ่าประมาณนี้นะครับนะ ทีนี้นอกเหนือจากปุ่มพวกนี้เนี่ย ที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งก็เป็นในส่วนของตัวพอร์ตต่างๆอันนี้ต้องพูดเยอะ เพราะว่า เอช วัน หรือในตระกูล เอ็กซ์ Series เขาจะเน้นในเรื่องของงาน วี โอ นะครับเรามาดูแต่ละอันกัน อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size นะ อ่า ไมค์นะครับ นะครับแล้วก็หูฟัง อ่า อันนี้หู
เฮ้ยมีคำถามมีคำถามหมุนจอติดพอร์ตหูฟังด้านข้างไหมครับ
ครับผมทาง อะไรนะครับ
หมุนจอติดพอร์ตหูฟังด้านข้างไหมครับ
อ่าทางบ้านบอกว่าติดจอไหมปึ๊บ
หมุนหมุน
เนี่ยเนี่ยหมดแล้ว
ไม่ใช่นี่
อ่า
อ่าถูกแน่ไม่เหลือ
ไม่เหลือครับ
แต่ว่าก็หลบหลบ
แต่จริงๆเราเราใช้วิธีนี้ได้หมุนอย่างนี้ไปก่อนอ่าแต่ว่าไม่
อ่า ดึงดึงไอ้อันนี้ออกได้ปะ
ไม่ได้ครับดึงไม่ได้นะครับ ทีนี้
โอเค
พวกพวกปุ่มพวกนี้เนี่ย เหลือเหลืออีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตนี้ จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ Type C เนี่ยสำหรับใช้ในการพวกชาร์จแบตหรือต่อพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆนะ อันนี้นะเบิร์ตไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนตัว เอ็กซ์ ที โฟร์ ไหมที่แบบว่า Type C เนี่ยประยุกต์ใช้งานกับตัวไมค์ที่เป็น Type C ได้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอรอภาครีวิวอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนไป สล็อตการ์ดนะครับโอ๊ยขอโทษ Slot card นะครับ เป็นกล้อง mirrorless ในตระกูล X Series รุ่นแรกนะครับ ที่ใช้ ซี เอฟ Express นะ ต้องบอกว่าตามยุคสมัยดีกว่าเนาะเพราะว่าปกติเราจะเห็นแต่ว่าเป็น เอส ดี card นะครับนะแต่พอเป็นตัวเนี้ยมันจะเป็นเอ่อ ซี เอฟ Express Type B เขามีเขียนเลยนะครับ ไม่ต้องงงเผื่อบางคนสงสัยว่าใช้ Type อะไรนะอ่าอันนี้มีเขียนไว้นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นในส่วนตัว เอส ดี card นะ สาเหตุนะครับที่เขาใช้ตัว ซี เอฟ Express เนี่ยเพราะว่า เขารองรับการถ่ายวีดีโอ หก เค สามสิบ พี นะ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ พี นะครับผมแล้วก็ พวกเอ่อ โฟร์ เค แล้วก็พวก slow motion อื่นๆได้อีกนะครับ ตรงนี้มันเลยทำให้จำเป็นจะต้องใช้ตัว ซี เอฟ Express เพื่อใช้ในการที่จะประมวลผลได้เร็วรวดทันอะไรประมาณนี้นั่นเองนะอ่าทีนี้เนี่ยเจ้า Fuji X-H สอง S เนี่ยเขาต้องถือว่าเป็นกล้อง mirrorless ใน gen ที่ ห้า นะครับผม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกล้อง gen สี่ ก็จะมี เอ็กซ์ โฟร์ สาม นะ เอ็กซ์ ที โฟร์ นะครับผม เอ็กซ์ อี โฟร์ แล้วก็ เอ็กซ์ เอส สิบ นะ แต่สำหรับ เอ็กซ์ เอช แต่สำหรับ X-H สอง S เนี่ยเขาเป็นกล้อง mirrorless X Series ใน gen ที่ ห้า แล้วนะครับผม ความพิเศษคือเขาใช้เซ็นเซอร์แบบ Stack CMOS ซึ่งจะทำให้ มีการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับผมตอบโจทย์ด้านงานสายแอคชั่นสายสปอร์ตนะครับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ได้เรื่องในส่วนตัว frame per sec ที่ตัวนี้ต้องบอกว่าสามารถถ่ายรัวได้ต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ frame per sec ด้วยกันเลยทีเดียวนะ แต่ย้ำนะครับ สี่สิบ เฟรมแบบ e shutter นะครับผมไม่ใช่ mechanic shutter นะ แบตเตอรี่ แบตรุ่นเดียวกับตัว เอ็กซ์ ที โฟร์ นะครับ แบตรุ่นเดียวกัน
นี่ดูตรงนี้
ตัวนี้แบตรุ่นเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้นใครใช้ เอ็กซ์ ที โฟร์ อยู่แล้วอยากอัปเกรดตัวเองขึ้นมา
อืม
เก็บแบตไว้ ขายแต่กล้องไปเก็บแบตไว้พอ แล้วเราก็อัปเกรดขึ้นมาที่ตัว X-H สอง S ตรงนี้กันนะครับนะโอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนตัว first impression ละกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ การ hand on แล้วก็ first impression ครั้งแรกนะครับผมของตัว Fujifilm X-H สอง S นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนตัวเลนส์ที่จะเปิดตัวออกมาพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ตัว accessory นะและที่สำคัญนะครับ ใครมีคำถามนะจากกล้อง X-H สอง S ก็ได้เลนส์นะครับผม cooling fan นะ สามารถพิมพ์เข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดทีมงานได้ไป ได้มารีวิวแบบ full review แบบจัดเต็มในภาคสนามเนี่ยอยากรู้เรื่องอะไรพิมพ์เข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวทีมงานจะนำไป ไขกระจ่างให้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับผม